ต่อเนื่องกันนะคะเรื่องกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรตินะคะไปดูบรรยากาศที่จังหวัดราชบุรีนะคะเช้าวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนำนักปั่นจักรยานซ้อมใหญ่เพื่อเตรียมพร้อมร่างกายในกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ค่ะ นักปั่นจักรยานประกอบด้วยข้าราชการเอกชนและประชาชนกว่า ห้าร้อย คันนำโดยนายสุรพงษ์แสวงศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีซ้อมปั่นจักรยานไปตามเส้นทางจริงโดยเริ่มและสิ้นสุดที่หน้าศาลากลางจังหวัดราชบุรีรวมระยะทาง ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรเพื่อให้ทดสอบสภาพเส้นทางจริงและเตรียมพร้อมร่างกายให้คุ้นเคยในการปั่นระยะทางไกลโดยจัดรูปขบวนและจัดการจราจรเตรียมพร้อมเตรียมความพร้อมของรถและทีมปฐมพยาบาลจุดให้บริการน้ำดื่มจุดพักเหมือนวันปั่นจริงเพื่อนำจุดที่ยังไม่พร้อมมาแก้ไข นอกจากนี้จังหวัดราชบุรีได้เตรียมเส้นทางให้นักปั่นระยะทาง เก้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับระยะทางที่ไม่ไกลนัก ทั้งนี้ในกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคมจังหวัดราชบุรีได้จัดกิจกรรมที่สำคัญประกอบด้วยการจัดพิธีถวายราชสักการะเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีมอบจักรยานแก่นักเรียนในชนบท แปดสิบสี่ คันการบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและให้นักปั่นเลือกซื้อผ้าคูบัวซึ่งเป็นผ้าพื้นบ้านของจังหวัดราชบุรีไปฝากแม่